ก็สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กับผม PLAYER1 นะครับผมก็ สุขสันต์วันปีใหม่นะฮะไอ้เชี่ยแม่งผ่านมาตั้งนานแล้วเพิ่งมา Happy New Year นะครับ ก็ <laughs> หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่า ไอ้เชี่ยนี่มันเป็นใคร แล้วมันมาอยู่ในหน้าฟีด YouTube กูได้ยังไงนะครับ ก็ เพิ่งจะมาอัพคลิปนะครับ บอกว่าสัญญา ไว้นะครับว่าหลังปีใหม่จะมาอัพคลิปเป็นปกติแล้ว เพราะว่าผมก็จริงๆไม่ได้หายไปไหนนะครับ ไปทำการ live stream มาท่านเอง นะมา ตอนนี้เราอยู่กับ Goat Simulator นะครับ ซึ่งเป็น patch ไม่ใช่ patch สิ เป็น DLC ล่าสุด DLC ก็คือส่วน เพิ่มเติมนะครับ ต้องซื้อเพิ่มเอานะครับ ไม่ใช่ว่าจะอัปเดตอัตโนมัตินะ โอเค อันนี้ผมก็เพิ่งซื้อมาเลย เป็น co กับ PAYDAY 2 นะครับ หรือว่าร่วมมือกับ PAYDAY 2 ซึ่งเป็นเกมแนวปล้นนะครับ แพะกับเกมแนวปล้นแม่งจะเป็นยังไงครับ เราไปดูกันเลยฮะ ก็ตัวละครหลักจาก PAYDAY มันจะมี 4 ตัวนะครับ นี่เรามีอะไรบ้างครับ เรามีน้อง นกกระเรียนครับ มันคือนกอะไร ฟลามิงโก้ นี่ นกฟลามิงโก้ครับ แล้วก็มีแพะครับ character หลักของเรา แล้วก็มี ปลาโลมานั่งรถเข็น <laughs> แล้วก็ อูฐปะ อูฐทำไมมีโหนกเดียวฮะ น่าจะเป็นอูฐแหละ เคลองกด play เลยฮะ แล้วก็กดไปที่ Goat PAYDAY ครับ ที่เป็น DLC นะครับ แล้วกดเล่นเลยครับ โอเค ก็ไม่ได้เล่นนานนะครับ อาจจะไม่พลิ้วไหวเหนือสายน้ำเหมือนเดิมนะ โอเคครับผม มาดูกันเลย ไม่ได้เล่นนานแต่หน้าจอยังโหลดนานเหมือนเดิมครับ โอเค ตอนนี้ bitrate ตกนิดหน่อย กด Tab เพื่อเปลี่ยน crew member หรือว่าเปลี่ยนสมาชิก ตอนนี้เราถูกขังอยู่ในกรงนะฮะ แต่เราก็แค่พุ่งชนออกมาครับผม กด Tab เพื่อเปลี่ยนไปไหนฮะ อ๋อ ก็คือเรารับบทเป็นการเล่นหลายคนนะครับผม อันนี้คือเราต้องออกไปเหรอ โอเคครับผม กด G เพื่อใส่หน้ากากครับผม ใครที่เคยเล่นเกม PAYDAY เนี่ยจะรู้ว่ากด G เนี่ย มีไว้สำหรับใส่หน้ากากนะครับ เพื่อทำการปล้น ตอนนี้ก็เหมือนเรายังเป็นบุคคลธรรมดาอยู่นะครับ ยังไม่น่า เขาเรียกว่าอะไร น่าสงสัยอะไร โอเคครับ นกฟลามิงโก้ เราก็เป็นแค่นกน่ารักน่ารักนะครับ ใครจะไปคิดว่าเราจะมาปล้นนะฮะ อ้าว แล้วออกไงครับ อ๋อ กด Space Bar รัวๆนะ มันจะทำการเหาะ โอเคครับ ตรงนี้ก็เราทำตัวไม่น่าสงสัยนะฮะ อันนี้ก็เป็นอูฐจริง อูฐจริงๆแหละ ไม่น่าจะเป็นลามะนะฮะ โอเคครับผม ตอนนี้เราออกมาแล้ว ลอง แล้วคนนั้นเขาเป็นลมเฮียอะไรครับ กด G เพื่อใส่หน้ากากครับ อ๋อ นี่คือใส่หน้ากากแล้วเหรอ มันบอกว่าให้หาเครื่องอันนี้แล้วก็ use it อ่ะ use อะไรฮะ อ๋อ มันเป็น objective นะครับ หรือว่าเขาเรียกว่าอะไร quest ให้ทำไปเรื่อยๆ ให้ทำอะไรอ่ะ กด R plank.net เหมือนเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คลังเก็บของมั้ง อันนี้น่าจะให้เลือก quest นะครับ ว่าไปปล้นตรงไหน <laughs> นี่คือมึงจริงจังมากอ่ะ เอานี่แล้วกัน Prison Break นะฮะ ชื่อมันหนังเลย โอเค เราเลือก quest นี้นะครับ ให้พาเดฟไปที่คาสิโนนะฮะ แล้วใครคือเดฟวะ แล้วนี่คือผมต้องเล่น4ตัวเลยเหรอ ไอ้เหี้ย ตัวเดียวกูก็จะเป็นเกาตายห่าอยู่แล้วครับ แล้วนั่นวิ่งทำไมครับ ตอนนี้คุณจะได้ยินเสียงตุ๊กแกครับ ไม่ใช่เป็น character ที่5นะครับ มันมาจากบ้านผมเองครับ นี่ไงค่ะ โคตร realistic เลยครับ กำลังอัดคลิปเกมอยู่ครับ มีเสียงตุ๊กแกนะครับ เดี๋ยวแล้วมัน โอ้โห คุณมันยากว่ะ เปิด map ตรงไหนวะ อีหอยหลอด เมื่อกี้ผมจำไม่ได้แล้วว่า track ไปตรงไหนอะเดี๋ยวขอดูใหม่นะ ต้องลงมาครับ ข้ามถนนไปอยู่ขวา ไม่ได้ข้ามถนนเลี้ยวถนนไปนะฮะ อยู่ขวามือ แล้วคือผมต้องพา4ตัวนี้วิ่งไปเหรอวะ ลองดูครับ เราลองเล่นดูครับ เราเสียเงินซื้อมันมานะฮะ ไม่เล่นก็กระไรอยู่ น่าจะลงมาทางนี้นะ แล้วก็วิ่งเลียบทางนี้ไปนะ เราจะเป็นนกฟลามิงโก้ก่อนแล้วกัน เราสามารถบินได้นะครับ นี่ เยสเค เราไปไหนต่อทางซ้ายปะ ตรงไหนวะคุณ ไอ้เชี่ยเริ่มเมาแล้วว่ะ ผมว่าผมหลงว่ะคุณ ผมหลงว่ะ เฮ้ย นี่มีตู้อยู่ตรงนี้ครับ น่าจะดูตรงนี้ได้อยู่ งอ มีตู้หลายจุดครับ อันนี้ดิ อันนี้ อ๋อ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวถนนอยู่ขวามือครับผม ใช่ปะ นี่ปะ นี่ร้านนี้ปะวะ The Drill เนี่ยฮะ ถูกปะ แล้วนี่ที่อะไรครับ โอ้ หน้ากากนี่เหมือนหน้ากากใน PAYDAY นะ พอดีผมเคยเล่นอยู่นะฮะ PAYDAY 2 แต่ผมเลิกเล่นไปเพราะว่าเกม DLC แม่งเยอะชิบหายเลยครับ ใครที่เคยเล่น PAYDAY 2 จะรู้ครับว่า DLC แม่งมูลค่าแพงกว่าตัวเกมอีกครับ อ้าว what's up nigga What's up nigga ผมยังไม่ทำอะไรเลยนะครับพี่ Do not enter นะครับเขาบอกว่าอย่ากดปุ่ม enter เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยโดนลักพาตัว เอา วิ่งมาชนกูแล้วมาลักพาตัวกูอีกตำรวจสมัยนี้นี่มันอะไรวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะนี่เป็นซอมบี้อุ้ยเฮียไอสัตว์ตำรวจ กูมีฆ่าพ่อมึงเหรอ มึงเดินมาชนกูแล้วมึงทำงี้กับกูเหรอเอาหยิบกูเป็นน่องไก่ KFC เลย เห็นใจกูบ้างปีกกูมีความ รู้สึกนะไอ้สัตว์ เฮ้ยผมกดรัวๆแล้วเนี่ยผมปล่อยไม่ได้วะ สงสัยตัวนั้นผมอาจจะโดนจับมาเป็นแน่แท้เราต้องไปช่วยเพื่อน เต็ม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 ทางนี้ปะ โอ้โหอย่าชนอย่าชนครับ นะฮะ ดีนะเนี่ยพี่ยามมาห้ามไว้ทันนะฮะ เจอคนแบบนี้ในสังคมแบบนี้แย่มากๆครับ วิ่งไปทางนี้ครับจำได้ ใช่ป่าวะใช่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 นั่นไงนั่นไงนั่นไง ดูดิตำรวจมันจับเพื่อนเราอ่ะชนแม่งเลยมึงชนจับเพื่อนกูเหรอแล้วก็หนีครับหนี ตำรวจไม่ตายเหรอครับเห็นไหมเดี๋ยวแม่งก็ลุกขึ้นมาใหม่เกมเหี้ยนี่ไม่มีคำว่าตายครับ นี่ปะ มันให้เราเอาอันนี้ปะฮะ drill แล้วก็เอา drill ไปที่คุก ซึ่งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของน้ำ โอ้โหเกมแม่งโคตรจริงจังเลยฮะ ถ้าใครเคยเล่น Payday นี่จะรู้ว่ามันมีริว เอา อ๋ออยากไปด้วยก็ไม่บอกอยากไปเห็นภาพเหตุการณ์จริงเหรอ ปะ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 เราเป็นคนดีครับผม ประเด็นคือถ้ามันเปิด minimap ได้ก็น่าจะโอเคกว่านี้นะนี่มันเปิด minimap ไม่ได้ฮะผมต้อง มั่วทางเอา ผมจำได้ว่าอยู่ฝั่งนู้นนะ จำได้ว่ามันต้องข้ามน้ำข้ามทะเล อะไรก่อนปะ อยู่ไหนวะ เฮ้ย เช็ค map ครับเช็ค map มันบอกว่าไปที่คุกนะฮะ prison แปลว่าคุกเปล่าวะ เวลาคุกข้าวก็ prison light นะครับทุย ไหนวะ prison prison นี่ปะ โอ้โหไอ้เหี้ยคนละทางเลยคุณเอ้ย เอาไม่ใช่นี่เราเอามาแล้วแล้วไอ้ เอาตำรวจมึงเหี้ยอะไรครับเนี่ยแล้วคุกมันอยู่ตรงไหนวะ มันเปิดแมปไม่ได้เกมเหี้ยนี่ กูนี่เสี่ยงเนอร์เลย ไทยวาซิบอทีมกันแล้วทำไมอยู่ดีๆมาร้องเพลงนี้ครับ ผมอายุขนาดนี้แล้วกามิกาซ่งกามิกาเซ่ไม่ฟังนะครับ ฟังอย่างนี้เนี่ยแหละ อันนี้คือกำลังหาไอ้คุกที่มัน เขาเรียกว่าอะไรตัดภาพ เอ้ย มึงเลิกหาเรื่องนี้ตำรวจ รู้ไหมพ่อกูเป็นใครรู้ประวัติพ่อกูแล้วมึงจะหนาว พ่อกูเนี่ยอดีตเด็กส่งน้ำแข็งนะเว้ยหนาวเด่น่ะหนาวเลยไข่สั่นเลย ไหนไปไหนต่อวะเนี่ย อู้เฮ้ยวอลลันได้ไม่ใช่เหรอเอ้ยตรงนั้นคืออะไรครับ อ๋อมันคือเทียนเฮ้ย นี่มันแมวบูชาคนเหรอวะเนี่ย แล้วทำไมทุกครั้งที่ เฮ้ย เฮียอะไรเนี่ย กด R ครับ แล้ว คุณก็จะได้ใบพัดมนุษย์ What the fuck เอาอีนี่ก็ได้โอ้โหวันนี้มันนักมายากลชั้นเยี่ยม ขอลองหน่อยครับ ฮัลโหล อ้าว ขึ้นมาดี โอเคครับ แล้วก็คอปเตอร์ไม้ไผ่ ตำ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  โอเคครับเราจะขึ้นไปข้างบนครับเพื่อสำรวจเมือง ตรงไหนวะคุณ ใน PAYDAY มันมีไอเทมอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอเอาคนมาปั่นบนหลังเนี่ยนะ บ้าอุ๊ยอะไรนั่นนะมีคฤหาสน์ PAYDAY ด้วยคุณเหมือนคฤหาสน์ PAYDAY 4เลย แล้วคุกมันอยู่ไหนเอ้ยจำได้มันอยู่แถวแถวสะพานนี่สะพาน ใช่ป่าวะ ไอสัตว์อยู่ไหนเนี่ย กูเริ่มหงุดหงิดแล้วครับหลงทาง วันนี้เรามาสำรวจโลกกับ Next Step นะฮะ Pirate of the Caribbean มึงก็เอาเหรอ มันจะมีแพะทองคำไหมวะเนี่ย แล้วคุกอยู่ไหนวะไอ เหนื่อยเหลือเกิน หาไม่เอา ตำรวจสมัยนี้นี่มันยังอ้าวอ๋อนี่ไงถึงแล้วโอ้โหเดินมั่วๆถึงเฉยเลยคุณเอ้ย นี่ลงมาข้างล่างนี่ นี่คือคุกเหรอฮะ นี่คืออะไรครับ ชิ้นส่วนอะไรสักอย่างอะ เกล็ดทองคำ ผมว่ามันเหมือนแพะทองคำแน่เลยว่ะเก็บ20ชิ้น แล้วนี่ให้ทำอะไรครับคุยกับไอเนี่ยเหรอ
Looks dusty.
Let take him back to his friend พามันกลับไปหาเพื่อนครับ ที่คฤหาสน์ฟาคายครับผม โอ้โห มึงซูมครับ อุ้ย เอเคมีการโปรยเงินนะฮะ แล้วเราจะขึ้นมายังไงครับผม บอกผมทีครับ อ๋อ เราขึ้นได้ด้วยนี่นี่หว่า เอาเพื่อนเพื่อนมานี่ เพื่อนมานี่ ไม่เอามึง จะเอาเคว โอ้ยมึงโคตรเกะกะเลยครับ สัตว์ ผมจะเอาอีป้านี่ออกมาได้อย่างไรครับ อ๋อ กด space bar ครับ โอเค ขึ้นไปเลย ต้องเงย ผมต้องเงยหน้าก่อนนะ มันถึงจะบินขึ้นนะฮะ โอเคครับ ผมจำได้ว่ามันอยู่แถวๆนั้น ตรงนี้ป่ะ ไม่หลงทางแล้วครับผม โอเคครับ เมื่อกี้มีคนโปรยเงินใส่แพะทองคำอยู่นะฮะ เฮ้ย ตำรวจวะน่ะ โอ้โห กูระแวงไปหมดละ หลบหน่อยพระเอกมา ตอนนี้หลายคนอาจจะงงครับ ว่าทำไมเสียงผมเป็นอย่างนี้ครับ เสียงผมเป็นอย่างนี้ แค่นี้เหรอ แล้วทำไมเพลงมันอินเดียนะครับ ตึงดึง ตึงดึง โอเค มีการเต้นด้วยว่ะคุณ นี่อาจารย์สอนเต้นซูเปอร์จูเนียร์ป่ะนะฮะ เอาโยกสล็อตไม่ได้อะคุณปกติเกมนี้มันจะโยกตู้เครื่องเล่นพวกนี้ได้ไม่ใช่เหรอ อุ้ย เอาเงินไปเล่นแบล็กแจ็คได้ด้วยเหรอ แบล็กแจ็คมันเล่นยังไงวะคุณนิก้าแจ็คเนี่ย ผมเล่นไม่เป็นอ่ะ พวกการ์ดไพ่ เล่นเป็นแต่อุโน่ เล่นไงฮะ ผมว่าผมจำได้ว่ามันต้องจับคู่อะไรสักอย่างป่าวะ ผม double ไว้แล้วกัน อ้าว ได้ตังค์เฉยเลย โอเคครับ เรียบร้อยครับ เล่นไม่เป็นเสือกได้ตังค์40เหรียญครับ ยิ้มกูยิ้มครับ แล้วกูก็เดินออกจากบ่อนครับ กูไปละ เฮ้ย ตำรวจครับ อย่าไปเข้าใกล้ตำรวจครับ เฮ้ย เราลองเล่นน้องปาโลมา แล้วเฮียมาติดล้อทำไมเนี่ย น้องปาโลมาฮะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ยมันจะเอา เขาเรียกว่าครีบปะ มันคือครีบปะ ปัดล้อนะครับ แล้วความสามารถพิเศษมันทำอะไรได้ครับ มันบินไม่ได้นะเนี่ย บินละ ทำไม Goat Simulator ไม่ว่าจะผ่านไปกี่สิบปีครับ มันก็จะต้องมี คนนั่งห้อยเท้าลงมาจาก ดาดฟ้าเสมอครับ ผมไม่เข้าใจครับ โอเคครับ เรามาแวะร้านนี้ครับ อุ้ย มีปลาทู ปลาสบะ ไม่เห็นมีเหี้ยอะไรเลย นั่นโมนาลิซาครับ เพราะว่ามันใส่โซดาครับ มันเลยโมนาลิซา ทุย เราเล่น อ๋อ นี่ร้านขายปลาฮะ เมื่อกี้จะพูดว่าร้านขายปลา เฮ้ย What the โอ้โห สมแล้วที่เป็น ปลาโลมาว่ะไต่กำแพงได้ด้วย นึกว่าทำอะไรไม่ได้ครับ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะวีลแชร์ชนิดพิเศษนะครับ ที่สามารถไต่ได้ ไต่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 วีลแชร์คันนี้ไม่มีวันพังครับ เป็นไงล่ะ เป็นวีลแชร์ที่แข็งแรงมาก เอ้า แล้วเราก็สามารถเอาวีลแชร์ขึ้นรถได้ด้วยครับผม เฮ้ย คุณเจ๋งว่ะ เราสามารถขับรถได้แล้วฮะ เมื่อก่อนเราจะไม่สามารถขับรถได้เลยนะครับ ใน Goat Simulator DLC ก่อนๆนะฮะ เฮ้ย เจ๋งจริงครับผม ว่าแต่มึงขับเร็วกว่านี้ไม่ได้เหรอครับ กูขี่ ไอ้เฮียนี่ยังไวกว่าเลยครับ วีลแชร์เนี่ย เพราะวีลแชร์มันกด shift เพื่อ sprint ได้ครับ หรือวิ่ง มันมีรถไฟจริงๆเหรอ เฮ้ย รถสำล้อ รถไฟไม่ใช่รถเจ๊ก มันทำด้วยเหล็กชึกชักชึกชัก เฮ้ย เฮ้ย ผมเห็นคน blink มาเมื่อกี้ Aerobic Center นะครับ ก็คือเขาเรียกสถานที่ออกกำลังกาย ก็มีอะไรให้สำรวจใหม่ๆเยอะเลยนะฮะ Free slap 10 เหรียญนะครับ ป้ายนี้มันเขียนว่า ไอ้นี่มันจะตบเราฟรีๆครับ เพียงแค่จ่ายให้มัน10เหรียญ คือนี่นอกจากกูจะเสียตังค์แล้วกูยังต้องยอมเจ็บตัวให้มึงตบด้วยเหรอ ลองดูดิ เหี้ยอะไรเนี่ย มึงชาร์จพลังตบกูนานขนาดนั้นเลยเหรอ กูขอตังค์คืน อยู่ดีๆก็ใช้พลังจิต ก็คือเมื่อกี้มันชาร์จพลังเพื่อจะตบเรานะ แล้วแม่งก็ตัวระเบิดตายห่าไปเลยครับ บ้าปะเนี่ย นี่คือการใช้พลังเกินขีดจำกัดนะฮะ สำหรับใครที่มีพลังวิเศษก็ อย่าเยอะนะฮะ เฮ้ย นี่ไงได้ดิว อ้าว ตัวนี้เก็บดิวไม่ได้ว่ะคุณ แย่จุงบุย สวัสดีครับผม ลองมาทำอีกสัก quest แล้วกันฮะ รับ quest ที่เครื่อง ไม่ใช่รับ จริงๆ ไม่เชิงรับ quest หรอก มันคือเขาเรียกว่าดูจุดรับ quest อ๋อ เราสามารถเก็บเงินเพื่อมาซื้อหน้ากากได้ฮะ ซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรจุดประสงค์เดียวกับเกม PAYDAY นะครับ เพราะว่าหน้ากากค่อนข้างสวยนะครับ ทำให้มีความสุขในการปล้น ผมจะซื้อหน้ากากนกเหยี่ยวนี่มาแล้วกัน แล้วเราก็สามารถตกแต่งหน้ากากตัวอื่นได้ด้วยนะ หน้ากากมีเยอะแค่ไหนฮะ หน้ากากมีไม่เยอะว่ะ กากว่ะ วู้ คุยกับขี้ดีกว่า อุ๊ย พอทำเสร็จจะขึ้นว่า complete นะฮะ โอเคครับ เรามาดู Space Coal ครับ อยู่ใกล้ๆนี่เอง อ๋อดาดฟ้าเมื่อกี้นี่นะ มันอยู่ข้างบนนี้ป่ะ โอ้แต่ถ้าเราทำด้วยตัว dolphin นี่มันจะลำบากหน่อยป่ะ ข้างบนนี้ป่ะฮะ เหมือนมันซูมขึ้นมาข้างบนนี้ป่ะ น่าจะใช่นะครับ ก็ที่ผมหายไปหลาย ๆ เดือนนี่ก็คือผมทำการ live stream อยู่นะครับที่ www.mylife.in.th นะครับผมหลายคนไม่ทราบ หรือหลายคนไม่ได้กดไลค์แฟนเพจนะฮะ แล้วให้มาหาใครฮะ ให้ผมมาทำไมวะ อุ้ย เอ้า มันจะมาดูดเราปะ มาดูด มาดูด มาดูดเร็ว มึงไปไหนเนี่ย เอ้า เอาแล้วบินทะลุตึก โอ้โห มันเป็นการสร้างที่สุดยอดมากครับเกมนี้ เอ้า มารับกูที มันไปแล้วอะ โอ้โห ไม่เล่นโคตรยากเลยครับ นี่ครับ กูไต่เป็น prototype เลยครับสัตว์ Mirror's Edge ยังชิดซ้ายเลย รอกูด้วย กูรีบอยู่ ไปไหน มันจะบินไปไหนต่อวะ ไอ้เหี้ยคือ เอ้า เอาอยู่นี่ ไปไหน โหผมเริ่มหงุดหงิดแล้วคุณ อันนี้หงุดหงิดแบบ แล้วกูต้องมาไล่ตามมันเนี่ยนะ เอ้า ตกรถครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าตกรถ เฮ้ย ตรงนี้น่าจะขึ้นง่ายอยู่ทางโล่งเลย อ๋อ มันดูดคนขึ้นไปว่ะ แต่ เอ้ย มี hanging glider อีกแล้ว เหมือน อุ้ย โอ้โห มีหมุนติ้วด้วยครับ บนฟ้านะคุณเห็นไหมเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมจะให้มันดูดขึ้นไปอ่ะ มันไม่ดูดนะฮะ ให้ผมทำไงอ่ะ ตรงนี้เห็นมีทางเข้าอยู่ อ้าว ไม่มีทางเข้าอ่ะ โอ้โห มึงไต่ตึกอย่างนี้ได้เลยเหรอ มึงโคตรมหัศจรรย์เลยเพื่อน สรุป อ้าว หายไปแล้วอ่ะ เอาไปนู่นแล้ว โอ้ ว่าจะตามมาให้มันดูดอ่ะคุณ แต่มันแบบนานไปว่ะ เสียเวลา อ๋อ quest ทางขวาบนมันเขียนว่า send the cows to space นะครับ หรือว่าส่งวัวขึ้นไป ก็เมื่อกี้วัวมันไม่ขึ้นอ่ะ นี่ให้ทำอะไรฮะ ให้เราพุ่งขึ้นไปเหรอ รถกูล้อติดกำแพงเว้ยควาย ไม่มีอะไรเลยฮะ ก็อันนี้ราคาเต็มอยู่ที่ประมาณ160กว่าบาทนะครับแต่ผมซื้อมาในเว็บอีกเว็บนึงเป็นเว็บนอกลด ราคาถูกกว่าเดิม20บาท สำหรับใครที่อยากเล่น Goat Simulator นะครับตอนที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ยนะฮะวันที่18มกราเนี่ยนะครับมันลดราคาอยู่นะครับเผื่อใครยังไม่มีของแท้นะฮะ ซึ่ง มันลดราคาเหลือ54บาทมั้ง แล้วก็มันเป็นของแท้นะครับเวลามีอะไรนะมันจะอัปเดตให้เลยนะครับไม่ต้องไปซื้อของเก๊นะไม่ต้องไปโหลดของเก๊นะฮะ50บาทเนี่ย เล2ห่อแม่งอดมื้อหนึ่งก็ได้แล้วนะ เผื่อใครอยากซื้อครับ แล้วก็เป็นท่าประจำ Game ครับผมเซิง เซิงบนนี้ เซิงบนนี้ มันไม่ค่อยเร้าใจเลยว่ะคุณ น้องฟลามิงโก้ น้องอูดน้องอูดนี่เหงาแย่แล้วบอกมึงสนใจแต่2ตัวนู้น เฮ้ยข้างหลังมีอย่างนี้ด้วยเหรอ เมื่อกี้เราเข้าไปในเมืองมาแล้วเรามาดู ถิ่นทุรกันดารบ้าง มีอะไรเหรอตรงนี้ เหมือนในหนังไอ้นี่เลยคุณหนังเรื่อง Mad Max อะไรสักอย่างที่ผมไม่เคยดู บรรยากาศมันเหมือนดีแฮะ อ๋อมันคือที่ขับรถแข่งแน่เลยว่ะ ใช่ป่ะ ไหนลองวิ่งไปตามทางเนี่ย ก็ไม่เห็นมีส้นตีนอะไรเนี่ยครับ นอกจากก้อนหิน ไม่พบเจอเพื่อนมนุษย์เลยฮะ ผมว่า เราพอแค่นี้เถอะนะครับไอ้เหี้ย คือเนื่องจากมันใหม่เกินไปครับผมเลยยังไม่ได้สำรวจหาเลยนะอุ้ยตรงนั้นมีอะไรอะตรงนั้นมีอะไรนะแผงโซลาร์เซลล์อย่างนั้นเหรอ ใช่ไหม เฮ้ยตรงนั้นมีแสงเขียวๆด้วย มึงวิ่งช้าช้า นี่คืออะไรฮะ อ้าวล่มว่ะ เอ้ยนี่ไงชิ้นส่วน แล้วมี วิทยุมีล่มแต่ไม่มีคนว่ะคุณ อ๋อนี่ไง มันคือมินิ Game แน่เลยให้ขับรถฮะ เฮ้ยนี่ไงวัวอยู่นี่ UFO อยู่ไหน เรื่องของแม่งแล้วโอเคครับก็เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ก่อนสำหรับ Goat Simulator นะครับกับ DLC PAYDAY นะครับซึ่งหามาเล่นได้นะครับ สำหรับใครที่ถามว่าผมโหลดตรงไหนนะผมซื้อของแท้นะครับมันไม่ต้องโหลดนะครับมันอัปเดตเลย นะครับผม ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมขอบคุณสำหรับ การติดตามนะขอบคุณสำหรับการ Subscribe อ๋อให้วิ่งเข้าเส้นชัยเนี่ยเหรอ นะครับตอนนี้ก็ทะลุ 60,000 ไปแล้วครับขอโทษที่ไร้ความรับผิดชอบไปหน่อยนะครับแต่ก็กลับมาเล่นแล้วนะ มันค่อนข้างน่าเบื่อคุณผมว่ามันต้องเล่นหลายคนอะ เอ้า วันนี้ โอเคครับเดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มาดูครับผม นะฮะอย่าลืมกดไลค์นะครับจริงๆไม่ต้องกดซับหรอกครับเพราะ เฮ้ย นี่ไงคุณแม่งเป็นรถแบบแมดแม็กซ์ เอ้า เฮียอะไรเอ้า อ๋อตัวใหญ่ไปขึ้นไม่ได้ ไอ้ตำรวจเฮียนี่แหละมึงเป็นคุยอะไรนี่มึงเป็นคุยอะไรนี่ อ้าวอยู่ดีๆก็อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปากับตัวในหัวใจเบื่อแอะ Thanks for watching ครับบุยบุยจุ๊บจุ๊บ